โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่กันใน ID กล้ามทองกับหมวก F แล้วก็มีเสื้อแรงแดงนะทุกคนมาแล้วเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่นะทุกคนมีหัวเจนอสนะมีชุดพี่ตูนมีหัวปัดเป๋กล้ามทองนะมีหัวฟ้านะมีชุดประมาณนี้นะทุกคนมีหมวก F นะ S1 ก็มีนะทุกคนนี่นะ หัวเสือก็มีนะมีหัวกระต่ายก็มีนะ บอกเลยว่าสายไฮไลท์ไม่ควรพลาดนะตัวนี้ ราคาบอกเลยว่าราคานี่ต้องเป็นแบบว่าหลังแบบหมื่นต้นๆอ่ะมีเกาะอยู่ก็มีนะทุกคนมีเสื้อแดง3ตัวนะ โคตรตึงนะทุกคนตัวนี้บอกเลยมีเสื้อแดง3ตัวนะ โคตรแรงบอกเลย แล้วก็มีนี่นะเสื้อกระดูกนะ มีเสื้อแดงไอแขนยาวด้วยนะ S5 นี่นะทุกคนเสื้อประมาณนี้เลยเสื้อกีฬาก็มีนะเดนไลท์ก็มี นี่มีเยอะอยู่มีอยู่เสื้อพวกนี้ก็เยอะนะหลายตัวเลย แล้วก็ นี่กางเกงก็ประมาณนี้นะ นี่ เดนไลท์มีนะนี่ ครับนี่รองเท้าดูรองเท้าอย่างเยอะทุกคน มันต้องถึงหมื่นแล้วป้าราคาใช่ไหมทุกคน ใครสนใจก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะทักแชทลิงก์เฟซมานะ นี่ของประมาณนี้นะเรามาดูปืนกัน นี่นะทุกคนปืนนี่มีปืนเวล7 2กระบอกนะมี AK7 กับ MP7 นะ สกาชมพูนะทุกคน นี่ทุกคนนี่ มี2เวล1เนี่ยเอาไปอัพเองนะ นี่ทุกคน นี่ครับ คาตานะก็มีนี่มีคาตานะอยู่นะ หมัดก็มี พอจะถึงหมื่นไหมทุกคนพอจะขายได้ถึงหมื่นไหม ทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือว่ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะเพื่อที่จะได้พลาดจะไม่ได้ไม่พลาดID ใหม่ๆนะทุกคนนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะ